เอาได้พี่น้องนอนยังงามเลย ครับตำไปเลย ลุงก็ว่าเขาเลยโอ้นอนเนาะ
คือว่ามีด
อืมพี่น้อง นอนยังเตี๋ยวด้วยพี่น้องนอน สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับเด้อ อยู่กับบ่าวแอด channel คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้บ่าวแอดสิพาพี่น้องมาหาหน่อไม้ครับ มาเบิ่งหน่อไม้ว่ามันสิเกิดบ่ มาพี่น้องนำมามีบ่บ่มีบ่เบิ่งเอาครับ เอามันสิเกิดบ่ อ่า ตก นี่อยู่ครับนี่อยู่ น้อง เด้อนอนงามอยู่ เฮ้ย
โอ้
นอนงามเลย จะเอาไป จะไปต้อน เอาได้พี่น้องนอนงามงามเลย ครับตำไปเลย ลุงก็ว่าเขาเลยโอ้นอนเนาะ
คือว่ามีด
อืมพี่น้อง นอนยังเตี๋ยวด้วยพี่น้องนอน เดี๋ยวนอนหนึ่งมา เอา
เต็มคุ
ฮะ ไปซับน้ำใหม่ตัวไป ขายว่าสิบห้าร้อย งามย่างหลายแล้วบ่นี่ มาสัง งามย่างหลายแล้วบ่นี่ หัว หัวอ้วนแล้วหัวเจ้าบ่ ครับ เอาที่สิบห้าร้อยบอกน้อย เอาที่บอกสิบห้าร้อย สิซับน้ำใหม่ไปไปฝากคน อืมมันจะมีบ่สิไปแต่นอนนึงหรอว่า ไปฝากมุ่งคนที่สิ
เออ แอด
ครับครับผม
ผมนี่ใจรถถึงหันเราไม่ซื้อเรา มึงได้ไปนี่
มือมาดิไฟมานี่ตัวเห็นวางไอ้พวกนี้ไปแล้วไป
หืม
แล้วนอนนี่กัน
เดี๋ยวมีไปฝากผมไม่ได้เงินนะ
โอ้ยขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายเจ้าน้องไม่สี่ทุกคนหลับพี่น้องเลย ครับ ครับครับผม เออดีดี ไม่ไม่
ใส่อ่ะ
สวยงามมา
คือเห็นแต่ดาก
เอาลงมา นี่ ไม่ก็ธรรมดาแล้วเนาะ นี่มาเลยพี่น้องอุ้ย
จักหนออุ้ยนอนน่ะหน่อยเอาไว้ให้มันก่อนใหญ่ก่อนเถอะ
ว้าว เอาละ
เออ
ผมจะนอน
อันนั้นคือประจงมันใหญ่ก่อนเนี่ย
เนี่ยนอนหน่อย
เออ
แล้วได้สั่งอันนี้เขาเลย
แม่นอนอ่ะแม่มันบ่เป็นตาเฮ็ดอีหยังหย่อน
ไม่ได้ได้ได้หวาน
เอานี่เอามีดนี่เอา
มาป่ะ นี่ซับเอาอีกก้อนนึง นี่พอซับไป
ฮะ
รูปเชียวอยู่ไหนนี่นี่ ฮะ โอ้ยแม่งจ่อมันตัว
เอา
หน่อยแม่งจ่อ หนูหนูหน่อยแม่ง เฮ้ยมีเจ๊ก่อนมั้ง เอาใหม่ผมจะเปลี่ยนเนาะ
ถ้าเห็ดบ่ออก มันไม่เห็ด
ลงมาจะโดนหรือเปล่า
มาสักพักหนึ่งแล้ว
หืม
ย่างเขาไปเบิ่งหม้องทางนั่นเหรอ
ไหนไหนท่านเรียนอ่ะ
เออ
เรียนป้าหมดแล้ว
บ่นี่แม่มึง
เนี่ยปูเปีย
เออ แห้งแห้ง มันมีโอกาสที่ยังสิปง
นี่ปะ นับไป
เออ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 
พอยอมเขียงเห็นมาแล้วมั้ง
ไม่เขาเคลียร์หาอย่างนี้เขายังอยู่
พวง
เป็นเดินเลย โอ้โห
ไป ที่มาอร่อย นะจ๊ะ ที่มาอร่อยที่กี่น่ะ เป็นไงไหมใช่ปะ ไงอยู่โอ้หูเงาเลยครับเลย งามครับเป็นตัวแม่ครับเลยเนาะ โอ้ตัวผู้เลยได้เงินไว้สองตัวนี่ได้จน
ตัวผู้สองเหรอ
อืม
ตัวผู้ตัวแม่โอ้ตัวผู้
โอ้
สุเทียคือบ่หมานผูคือปีนี้คือได้หมานผูกู
ตัวนี้เราใส่เงินไหนใส่ใส่เงินไว้
เออ นี่วะ สุเทียเพิ่นหมานแต่ตัวแม่
ตัวตัวผู้นี่ขายง่าย ว่าอย่างดอกมันบ่เสียดาย มันคือตัวแม่ตัวแม่ขันงามแน่โอ้ยท่านเอาดอกมันท่านขายไปมาก ราคาตกใจ <laughs> อุ้ยอยู่นอน
เอาเก็บไว้ซะเก็บไว้ซะ
นอนดินนอนดินพี่น้อง โอ้นอนดินเอา
ฮะ
นอนดินตัวนี้
นอดินคือหยัง
นอนท่านนี่ งามเลยพี่น้อง ยางหวานตัวนี้ นั่งดิน ตอนเจ้าว่าท่านเป็นบ้างว่า อันที่หลอกบ่ล่ะ หัวกับพ่อแล้วนี่คอยซับมาซ้ำนี่กับพ่อเด็กแกงแล้ว สามนอนเลยฮะ
เออได้เสียงแกงน้ำ
ในเขียงบ่มี
ไอ้วัดกันไงหนึ่งว่ามีก้อนนี่
หัวมันเหี่ยวละปัน
คุณบอกเอาร้อยอย่าง
อ่า
อืม
หาเห็ดผมได้อันประมาณเดือนโลละ
อยู่ไหนอ่ะ เชียงแล้วบ่
ไม่แกงใส่เอาที่เคียงเลย
เนี่ยยึกเขียงแกงใส่หน่อไม้จักหน่อ
โอ้โอ้
อ่ะน้อไม้น้อไม้สามน้อต้มไปแล้วก้อน
พ่อ
เอา
แต่ว่ามันก้อนนี่ละ
โอ้ย
อ่าไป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 
โอ้ย
ไป
หาเห็ดผมได้ประมาณ อ่าต้มแล้วเอาไปช่วยเรียกว่าแอด
ต้มหน่อไม้สามหน่อแกงใส่
โอ้อย่าได้เขียงบักย่างงามบักย่างไรวะแต่ถึงก็คนกูคนนั้นกลับมาไงได้
ไปหามาใส่ ไม่หา
นี่รอนี่ว่าน่าจะพอนี่
เจ้
ว่าเลี้ยงว่าใส่แว่นตาดำเลย
นี่แม่รอนี่แม่อย่าได้เขียงไหม พูดแม่ไปหาสาพูดไปน้องใหม่ไหมสักหลากกูเลยเห็นอยู่มาหัน
บ่
เออ
ครับเดี๋ยวไปแกงไอ้
แต่ว่าง่วงไทยทนคนไทยรูปเลย
ว่าสิส่วนว่า
งามปานนี้บ่กล้าส้นดอก
โอ้ย
เว้าไม่เบิ่ง ระวังมีกับอีมีคออะไรสิอันนี้
เรื่องแง่มาขนมมันกล่องใช่ไหม ห้องมึงห้องห้อง
ใช่ล่ะ โอ้ยพ่อใหญ่นอแบบใหญ่เลยนะ
ห้องนี้
หัวมันสิบ่อิ่ม
อืม
โอ้
ไม่พูด
แย่บ่
มันจะล่ำใช่
โอ้นี่ พี่น้อง หน่อไม้ครับหน่อไม้ เป็นล่ำแบบใหญ่เลย เออ เพิ่นบ่เอาแล้วจ้ะนอน น้องนั่นนี่บ่เอาเอาจงไว้ให้มันอันนี้เป็นก่อ
ข้างบน พ่อไม่ครับพี่พอซับไปพี่พอซับไปแกงหรอก ก็อย่างเขาของน้อง
เออ เฮ้ย เฮ้ย you stop ห่วย พ่อใหญ่ หยอกยังสิเด้อดากก่อน
ยังไงมันเหรอ
แล้วเขาก้อนอยู่ปะ
มาแล้ว ฮะ หาหน่อไม้ไปฝากหมู่คน ไม่ได้เคียง เพราะถ้าคุณบ่มีหน่อไม้เลย เป็นยัง ว่าไปหาเห็ดปวก คือว่าไปหาเห็ดปวก ว่าเขาทายต้องคิดเจ้าสะอยู่ เห็ดปวกเขาทายต้องคิดเจ้าสะอยู่ ลุงคนไทยไหม แมน เห็ดดอกงามดอกลงเห็ดละโงกแล้วกันเนาะ
อืม
เขาเคียง เมื่อไรกินน้ำเพียวเยอะเหรอ เอาละ อย่าปงไม่
ไปไง
เอาพี่น้องมาพี่ ใส่สามนอนนะพี่น้องเด้อ
เมื่อยังเหมือน
น้องใหม่อีกสามนอน
ถือกระต่ายเนี่ย อืมกระต่ายเนาะ
สามนอนเก็บเอาใช้กับของเฮียนขอพอแล้วซับไปวังเสาร์นี่ เก็บไปฝาก พี่น้อง เอา คลิปนี้ก็ ขอตัวลาพี่น้องไปก่อนพอไม่คลิปหน้าได้ครับเด้อที่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจบ่าวแอด channel นั่นเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณคุณพี่น้องอะไรครับสวัสดีครับ